ขอเติมยายชูนิดหน่อยนะคะ ใส่เกลือ ใส่ผง เดือดแล้วค่ะ ผักคุณตู่เข้าไปค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะ เป็นอันเสร็จนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ เมื่อหมูแห้งแล้วเราก็เติมน้ำนะคะ เดือนก็จะใส่น้ำตาลไปด้วยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ใส่หน่อยตัวไม่อิ่ม <laughs> ใส่ ขอปิดฝาเพิ่มความร้อนก็ต้มค่ะ ต้มต่อ ถ้าสมมติว่าบ้านเราไม่มีกะทิ ไม่สมมติแหละ บ้านเดือนไม่มีกะทิเลยวันนี้ ใส่หน่อยตัวไม่อิ่ม <laughs> ใส่ อะแดปค่ะ ตอนนี้เราไม่มีกะทิเราก็จะใส่ ครีมเข้าไปนะคะ เมื่อหมูแห้งแล้วเราก็เติมน้ำนะคะ ขอปิดฝาเพิ่มความร้อนค่ะ คั่วหมูใส่กับ หอมแขก หรือใส่ไปเลย เราจะแกงพอไอ้ ฟักทองเราเริ่มสุกนะคะ พอฟักทองเราเริ่มสุก วันนี้อยากให้รสชาติมันออกแบบมัน ผักคุณตู่เข้าไปค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะเป็นอันเสร็จนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ อันนี้ไม่มีกะทิเราก็จะใส่ ครีม ใส่ วิปปิ้งครีมเข้าไป ถ้าสมมติว่าบ้านเราไม่มีกะทิ ไม่สมมติแหละบ้านเดือนไม่มีกะทิเลยวันนี้ เดือนก็จะใส่น้ำตาลไปด้วยค่ะ ประมาณนี้นะคะหรือใส่ไปเลย เราจะแกง ขอปิดฝาเพิ่มความร้อนก่อนนะคะ ใส่หน่อยตัวไม่อิ่ม <laughs> ใส่ แล้วก็จะใส่ฟักทองนะคะ ไทยนะคะ <coughs> ไม่ใช่แกงอ่อมเนาะ ไม่ใช่แกงอ่อมภาคอีสานเราก็จะไม่ใส่น้ำปลาร้านะคะ ปรุงไปหน่อยนึงก่อน รสชาติก็จะอร่อยเหมือนกันนะคะไม่ใส่เยอะเดี๋ยวค่อยชิมรสอีกทีนึง อันนี้ไม่มีกะทิเราก็จะใส่ ครีม ใส่ วิปปิ้งครีมเข้าไป พอไอ้ ฟักทองเราเริ่มสุกนะคะ พอฟักทองเราเริ่มสุก วันนี้อยากให้รสชาติมันออกแบบมัน ผักคุณตู่เข้าไปค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะเป็นอันเสร็จนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะผักคุณตู่เข้าไปค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะเป็นอันเสร็จนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ อืม กลมกล่อมแล้ว รสชาติกลมกล่อมนะคะ อืม กลมกล่อมแล้ว รสชาติกลมกล่อมนะคะหน่อยนึงก็ไม่อิ่มค่ะ อันนี้ก็ใส่เยอะหอมเยอะนะคะใบมะกรูดสวนเราเองใส่ไปเลยไม่ได้ซื้อเนาะ ไม่ได้ซื้อ เมื่อหมูแห้งแล้วเราก็เติมน้ำนะคะ ถ้าสมมติว่าบ้านเราไม่มีกะทิ ไม่สมมติแหละบ้านเรือนไม่มีกะทิเลยวันนี้ ใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ ให้น้ำแห้งๆ ขอปิดฝาเพิ่มความร้อน เดือดแล้วค่ะ เราก็จะใส่ฟักทองนะคะ วันนี้ เราก็จะมา adapt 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 อีกแล้ว เดินก็จะใส่น้ำตาลไปด้วยค่ะ จะประมาณนี้นะคะ